สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABIINSTAY นะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ใช้งานมาหลายทริปแล้วนะ ก็ได้มีโอกาสมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ กับเต็นท์หลังคา Northway นะครับ รุ่น LandExporer สี Caviar Grey ขนาด หนึ่งจุดหก และตัวนี้เป็น Gen สาม นะครับ สี Caviar Grey เนี่ยก็คือสีเทา เทาเบจแล้วกันนะเราให้เป็นเทาเบจเพราะว่าอย่าง ที่ทุกคนเห็นข้างหลังเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสีดำนะครับ มันคือสีเทาเข้มนะ แต่ถ้าในกล้องอ่ะ หรือมองผ่านๆมันอาจจะดูเหมือนสีดำนะ เดี๋ยววันนี้นะครับฟุกจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการกางเต็นท์ ขั้นตอนการเก็บเต็นท์ สเปคของเต็นท์ แล้วก็วิธีการติดตั้งทาร์ปเสริมตรงรุ่นกระเป๋าที่เขามีขายแยกอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูแบบละเอียดเลยครับ และเดี๋ยวท้ายคลิปแบบฟุกจะมาสรุปข้อดีข้อเสียที่ฟุกอะสรุปออกมาได้ ให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยไปดูวิธีขั้นตอนการกางเต็นท์หลังคากันเลย
แกะเวลโครทั้งสองเส้นตรงนี้เพื่อที่เราจะเอาสายรัดออก เดินมาอีกฝั่งหนึ่งและดึงสายรัดเมื่อกี้ออกมา เอามาไว้บนหลังคารถที่อยู่ใต้เต็นท์ แกะเวลโครตรงนี้เพื่อที่จะเอาซิปออกมา รูดซิปให้รอบเต็นท์ โดยตรงที่ซิปนั้นเนี่ยจะมีเชือกยาวๆ ให้เราได้จับสะดวกในการรูดเต็นท์ได้ง่ายขึ้น พอเรารูดมาสุดแล้วก็ให้เราแกะซิปออก เปิดผ้าคลุมเต็นท์ออก พอเราเปิดไปครึ่งนึงแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเวลโครด้านข้างของเต็นท์อีกฝั่งละสองจุดครับ ให้เราแกะเวลโครตรงนี้ออกได้เลยนะ ดึงผ้าคลุมเต็นท์ลงมาได้เลย ข้างบนเต็นท์เนี่ยจะมีเวลโครรัดกับบันไดอยู่ ให้เราแกะเวลโครที่บันไดออกได้เลยครับ จากนั้นก็ดึงบันไดออกมาให้สุดเลย ขั้นตอนนี้เนี่ยให้เรากดบันไดลงมาให้แนบกับตัวรถก่อน แล้วเราก็ค่อยๆเดินออกมาจนเต็นท์เนี่ยกางลงมาได้สุดครับ กดจุดสีแดงที่บันไดพร้อมกัน แล้วดันบันไดเก็บขึ้นไป จากนั้นเนี่ยค่อยปล่อยลงมาให้ได้ตามระดับของเต็นท์และพื้น ให้ดูมั่นคงนะครับ ใกล้ๆกับบันไดจะมีซองอย่างนี้ดึงออกมาได้เลย ในซองนี้เนี่ยจะมีเหล็กสปริงด้วยกันอยู่หกชิ้น เป็นเหล็กสั้นสี่ชิ้น และเป็นเหล็กยาวสองชิ้น เราจะนำเหล็กสั้นมาเสียบที่ด้านหน้าและด้านหลังของเต็นท์อย่างละสองจุด โดยการเสียบให้เสียบตะแคงตามช่องแบบนี้ และเราต้องเสียบเข้าไปในรูผ้าแบบนี้ด้วยนะครับ ให้ตัวตะขอเนี่ยคว่ำลง แล้วจับงอขึ้นไปเกี่ยวกับชายฟลายชีทของเต็นท์ที่มีรูตะไคร่แบบนี้ ส่วนที่ด้านข้างของเต็นท์ให้เราเสียบเข้าไปในช่องผ้าตรงๆแบบนี้ครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะใช้เป็นเหล็กสปริงแบบยาวนะ จากนั้นมาพับผ้าใบที่คลุมเต็นท์โดยให้เราพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ม้วนขึ้น พอม้วนขึ้นไปแล้วเนี่ย ตรงนี้จะมีแถบเวลโครให้เราติดอีกสองจุดครับ นำเชือกรั้งเต็นท์มาเกี่ยวเข้าที่ห่วงใต้เต็นท์แบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยให้เราเอาไปคล้องไว้กับแม็กรถเรา จากนั้นเราก็มาดึงให้ตึง ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยครับ นำถุงใส่รองเท้าเนี่ยมาติดตั้ง ให้เราเอาไปเสียบไว้ที่ขอบของเต็นท์แบบนี้นะครับ ค่อยๆสอดเข้าไปได้เลย
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกางไม่ยากเลยนะ ถือว่ากางง่ายแบบง่ายมาก แต่ก็อย่างที่ให้ดูนะ สิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องมีบันไดติดรถเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิต ในการกางเต็นท์หลังคาของเรานั้นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเต็นท์หลังคาตัวนี้กันบ้างครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เต็นท์หลังคา Northway รุ่น LandExporer Premium ขนาด หนึ่งจุดหก หลังนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท น้ำหนักของเต็นท์ประมาณ หกสิบห้า กิโลกรัม ผ้าเต็นท์เป็นผ้าแบบ Ripstop poly cotton canvas หนา สองร้อยแปดสิบ แกรัม ฟลายชีทเป็นผ้า Oxford พี ยู หนา สี่ร้อยยี่สิบ ดี พื้นอลูมิเนียม หนา สามสิบ มิล รับน้ำหนักได้ ห้าร้อย กิโลกรัม เหล็กสปริงงอได้พร้อมห่วงยางเอาไว้กันน้ำไหลเข้าเต็นท์ กระเป๋าเก็บรองเท้าขนาดใหญ่อีกสองใบ บันไดยืดได้สุด สองเมตรสามสิบ สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล และมีที่เหยียบที่เอียงรับกับเท้าด้วยครับ มีตะข่ายให้อยู่ใต้เต็นท์เอาไว้ให้เราใส่ของหรือไว้ตากผ้าก็ได้ครับ ด้านในของเต็นท์จะมีขนาด สองเมตรสี่สิบ คูณ หนึ่งเมตรหกสิบ และมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรยี่สิบ ครับ เป็นโครงเสาอลูมิเนียมขนาด ยี่สิบห้า มิล มีผ้าหุ้มกันความเย็น ที่นอนจะมีความหนาประมาณ ห้า เซนติเมตร แต่ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี่เราใส่ผ้าคลุมเตียงเองนะครับ มีประตูอยู่สองบานหน้าหลัง ที่ประตูจะมีซิปมุ้งอยู่ด้านใน และตัวปิดทึบอยู่ด้านนอก ที่ใกล้กับประตูจะมีตัวจับแบบนี้เอาไว้จับขึ้นลงบันได หน้าต่างด้านข้างทั้งสองฝั่งสามารถเปิดออกไปข้างนอกได้ แล้วก็สามารถปิดทึบจากข้างในได้ มีช่องระบายอากาศเล็กๆอยู่ข้างบนหน้าต่างทั้งสองฝั่ง อันนี้จะเป็นผ้าบังสายตา มีแถบเวลโครติดอยู่ให้เราม้วนแบบนี้ จนเป็นแท่งวงกลม ที่ขอบหน้าประตูจะมีแถบเวลโครอยู่ ให้เรานำม้วนนี้ไปติดไว้ แล้วค่อยๆแกะม้วนขึ้นเพื่อปิดกั้นสายตาครับ จะทำแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลย ด้านบนเป็นซันรูฟสามารถเปิดไว้มองดาวได้ครับ แต่ว่าต้องเปิด flysheet ข้างบนอีกทีนึงนะ มีช่องเก็บของที่หัวนอนสองชิ้น เราสามารถแกะออกและย้ายไปติดตั้งที่เสาอื่นได้ครับ มีไฟ แอล อี ดี ให้อยู่ในเต็นท์ มีกระเป๋าด้านล่างอยู่อีกสองใบ และมีจุดห้อยไฟอยู่ทั่วๆเต็นท์ครับ
Flysheet ของเต็นท์หลังคานะครับ สามารถเปิดออกเพื่อดูดาวได้นะ แต่ว่าจะมีขั้นตอนในการเปิดอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนในการเอา flysheet ของหลังคาออกเนี่ยเป็นไงกันบ้างครับ
ให้เราเอาเหล็กสปริงทั้งหกเส้นออก เต็นท์จะเป็นสภาพนี้ และที่ด้านข้างเต็นท์จะมีตัวแป๊กอยู่ฝั่งละห้าจุด ให้แกะออกทั้งหมด เข้าไปด้านในเต็นท์ เปิดซันรูฟออก และม้วนเก็บให้เรียบร้อย โผล่ออกมาจากซันรูฟเราจะเจอเสา ที่เสาคานจะมีเวลโครแบบนี้ติดอยู่ ให้เราแกะออกทั้งหมดทั้งสามเสาเลย และเราก็สามารถดึง flysheet ออกมาได้เลย แค่นี้หลังคาเราก็โล่งพร้อมมองดาวได้แล้วครับ
นอกจากเต็นท์แล้วนะครับ เรายังซื้ออุปกรณ์ที่เป็นฟังก์ชันเสริมมาอีกสองอย่างนะ อย่างแรกก็คือ camp roll นะ หรือที่ใส่ของนั่นแหละที่ห้อยอยู่ข้างรถ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อมาก็จะได้เป็น camp roll หนึ่งอัน แล้วก็ตะขอเกี่ยวสองอัน ราคาของตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
วิธีการใส่ clamp roll ก็จะเหมือนที่ใส่รองเท้าเลย แค่เอาห่วงสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วเอา clamp roll มาเกี่ยว มีช่องให้เก็บของได้หลายช่องเลย
และอีกแบบหนึ่งก็คือ tarp ตรงรุ่น อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะ tarp ตัวนี้เนี่ยราคา เก้าพันห้าร้อย บาท แต่ว่าราคาเนี้ยสำหรับขนาดเต็นท์ หนึ่งจุดหก ถ้าทุกคนเนี่ยซื้อเต็นท์ที่มีขนาดเล็กกว่านี้ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสอง ราคา tarp ก็จะถูกลงครับ ต่อไปเป็นวิธีการติดตั้ง tarp นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าใครจะติดตั้ง tarp เนี่ยเราต้องถอดที่เก็บรองเท้าออก ถอด camp roll ที่เก็บของออกนะครับ เพราะว่า tarp เนี่ยต้องเอามาสอดในช่องเดียวกันนะ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างจะติดตั้ง tarp หรือว่าจะติดตั้งที่เก็บของนะ มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ
ตอนซื้อมาเราจะได้เสาสีเงินสองต้นแบบนี้ สามารถหมุนยืดหดได้ ได้ทาร์ปหนึ่งชิ้น ได้เชือกขนาดใหญ่หกเส้น ได้สมอหกตัว ให้เราหาแท่งกลมๆแข็งๆที่ผ้าเนี่ยเพื่อเอามาสอดเข้ากับเต็นท์ ตอนสอดให้เราเริ่มที่ด้านหน้าแบบนี้ อย่าลืมดูผ้าด้านบนและด้านล่างด้วยว่าถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นดึงผ้ามาเรื่อยๆดูให้ครึ่งวงกลมซิปนี้อยู่ตรงกลาง หรือดูรอยเย็บตรงนี้ให้ตรงกับมุมเต็นท์ นำปลายเข้ามาสอดเข้าจากทางด้านหน้าแบบนี้แล้วค่อยๆดึงไปข้างหลังก่อนที่จะสุดเนี่ยมันจะขัดๆกันหน่อยให้เอามือช่วยจับเรื่อยๆเราจะทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้ เอาเสาสองต้นมาใส่ด้านหน้าแล้วตอกสมอให้เรียบร้อย ส่วนด้านข้างก็ตอกสมอลงพื้นทั้งสองด้านและปีกทาร์ปที่ติดอยู่กับรถเราจะตอกลงพื้นก็ได้หรือว่าจะลากมารัดกับรถแทนก็ได้แค่นี้ก็ได้ทาร์ปติดเต็นท์หลังคาแล้วครับ
ผ้าของทาร์ปเนี่ยครับเป็นผ้า Oxford พี ยู หนา สี่ร้อยยี่สิบ ดี และตรงเนี้ยก็จะเป็นช่องเอาไว้เราปีนขึ้นบันไดนะครับ รูดซิปออกม้วนเก็บได้ แต่ว่าเป็นซิปที่ไม่กันน้ำนะครับ ทีนี้เนี่ยซิปตรงนี้ไม่กันน้ำ เวลาฝนตกใช่ไหมครับ ถ้าเราปิดอยู่อ่ะ จากที่ฟุกลองใช้มานะ และลุยฝนมานะ ก็ไม่มีน้ำหยดนะครับ แต่ว่าข้อเสียของตรงเนี้ย ก็คือถ้าเราเปิดเอาไว้ น้ำฝน ที่ตกลงมาก็จะ ทะลุมาเหมือนกับว่าทะลุเข้ามาอยู่ในทาร์ปอะครับ แล้วก็บันไดเราก็จะเปียก โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยทุกคนไปดูขั้นตอนการเก็บเต็นท์หลังคา Northway ตัวนี้กันก่อนเลยครับ แล้วเดี๋ยวฟุกจะมาสรุปข้อดีข้อเสียให้ฟังครับ
เคลียร์ของในเต็นท์ให้เรียบร้อย ประตูและหน้าต่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องรูดซิปปิดทั้งหมดนะครับ ไม่เป็นไร ปลดเชือกที่ดึงเต็นท์กับล้อออก ถอดเสาสปริงค้ำ flysheet ออกทั้งหมด นำเสาสปริงเก็บใส่ถุงให้เหมือนเดิม และเสียบเก็บไว้ที่เดิมครับ แกะผ้าคลุมที่ม้วนไว้ออก จับบันไดแบบนี้แล้วดันแบบงัดขึ้น ค่อนข้างใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ ค่อยๆเดินเอาบันไดไปแนบชิดกับรถ จากนั้นยกขึ้นแล้วค่อยๆปล่อย กดปุ่มสีแดงแล้วดันบันไดเข้าไปให้พ้นหลังคา ติดเวลโครที่บันได จับผ้ายัดๆเข้าไป ไม่ต้องเรียบร้อยมากก็ได้ครับ ไม่เป็นอะไร ติดเวลโครทั้งสองฝั่ง พร้อมค่อยๆจัดระเบียบผ้าไปด้วย รวบผ้าคลุมแล้วโยนไปอีกฝั่งแรงๆ ค่อยๆดึงผ้าคลุมเต็นท์แบบนี้ หลังจากคลุมผ้าแล้ว ให้เอาซิปมาต่อกันให้เหมือนเดิม ตอนต่อก็เหมือนเสื้อแจ็คเก็ตธรรมดาเลยครับ จัดการรูดซิปได้เลย หลังจากรูดสุดแล้ว ให้เราเอามาม้วนไว้แบบนี้ แล้วติดเวลโครรอบผ้าให้หมด นำสายรัดเต็นท์ทั้งสองเส้น โยนไปอีกฝั่ง ให้เราโยนแบบย้อยๆ อย่าใช้แรงเยอะ และห้ามปาห้ามขว้างแรงๆนะครับ สุดท้ายนำเวลโครทั้งสองเส้นมาสอดเข้าห่วงเหล็ก แล้วก็ติดได้เลย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเดินทางกลับบ้านได้แล้วครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกัน
สรุปความรู้สึกหลังจากที่พวกเราได้ใช้มาประมาณ ห้าหก ทริปประมาณนี้นะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราที่พวกเราสรุปมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ย ตัดสินใจอยู่ค่อนข้างนานนะครับ จริงๆอะอยากได้มานานแล้ว แต่ที่ไม่กล้าใช้เพราะว่าเราอะต้องจอดรถไว้อยู่หน้าบ้านนะครับ เพราะว่าในบ้านเราไม่มีที่จอดรถ ทีนี้รถเราต้องตากแดดตากฝนตลอดเวลาเราก็เลยกังวลว่าผ้าคลุมเต็นท์หรือว่าเต็นท์น่ะจะมีปัญหาอะไรไหมนะ เออ กังวลเรื่องนี้ที่สุดแหละ แต่ว่าหลังจากที่ใช้มาก็จอดหน้าบ้าน โดนแดดโดนฝนอะไรปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ อาจจะมีแบบว่าตอนฝนตกอ่ะจะมีน้ำขังอยู่ข้างบนบ้าง เพราะว่ามันเป็นเต็นท์หลังคาอ่อนใช่ไหม พอขับรถออกมาปุ๊บมันก็จะมีน้ำกระเสาะออกมา มันก็เป็นน้ำขังอยู่ข้างบนอ่ะ แป๊บเดียวแล้วมันก็จะแห้งแล้วครับ นั่นแหละ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียที่ฟุกสรุปมาได้กันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับเริ่มจากข้อดีก่อนเลยแล้วกันเนาะ ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ เราสามารถ จอดรถ นอนตรงไหนก็ได้นะ อาจจะดูพื้นเอียงพื้นอะไรนิดหน่อย แต่ที่สำคัญคือเราไม่ต้องมากางกาวชีทไม่ต้องมาดูว่าตรงนั้นจะมีรังมดรังปลวกอะไรอีกต่อไปนะครับ หมดความกังวลไปอย่างหนึ่งที่สำคัญนะ เพราะว่ามดกับปลวกพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่า น่ารำคาญมาก ข้อดีข้อที่สองคือกางง่าย กางไว เก็บไว แล้วก็ไม่ต้องตอกสมอด้วยครับ นอกจากเราจะกางทาร์ปนะ แล้วถึงจะตอกสมอไม่กี่ตัว แต่ถ้าเราแค่กางเต็นท์หลังคาอย่างเดียวเราก็ไม่ต้องตอกสมอครับ พอเราไม่ตอกสมอเนี่ย มันก็ประหยัดแรงไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ยิ่งบางที่เนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างแข็งเนี่ย ตอกสมอหนึ่งตัวเนี่ยทำเอาหอบได้เหมือนกันนะครับ ข้อสาม การนอนข้างบนเนี่ยบรรยากาศมันดีแบบว่าดีมากเนาะ มุ้งเต็นท์มีรอบด้านทำให้เรารับลมจากด้านบนได้แบบว่ารู้สึกว่าลมมันเข้าเยอะกว่าตอนที่เรานอนเต็นท์พื้นนะ เออ บรรยากาศข้างบนมันดี แล้วเวลาที่แบบว่าเราไปกางเต็นท์ในจุดที่มันมีคนเยอะๆอะ ระดับสายตาของเราอะ ก็อาจจะมองได้สูงกว่าของคนอื่น ทำให้เรา ไม่ได้มองแบบว่าเห็นเต็นท์ของคนอื่นมากนัก อารมณ์เหมือนกับว่าอยู่ห้องพักส่วนตัว สูงๆบนคอนโดอะไรอย่างเงี้ย อืม และขนาดที่ฟุกใช้อะก็จะค่อนข้างใหญ่นะ เป็นขนาดของสาม สามคนสี่คนเลย แต่ว่าเราใช้นอนสองคน และความสูงของเราก็ค่อนข้างจะสูง ใช่ไหมครับ เวลาเรา ยืดแข้งยืดขามันก็จะสะดวกสบายด้วยทำให้การอยู่ข้างบนนั้นอ่ะไม่มีความอึดอัดแม้แต่น้อยเลย ข้อที่สี่ครับ ข้อนี้มัน work มากนะ เพราะว่าเขามีที่นอนมาให้ด้วย ที่นอนที่ให้มาก็ไม่ใช่ว่าที่นอนธรรมดานะ ที่นอนแบบว่านอนแบบว่านุ่มมากจริงๆ นอนแบบสบายสุดๆอ่ะ แล้วมันทำให้เราลดภาระในการแบกที่นอนมาด้วยนะครับ อย่างปกติเราแบกที่นอนดีแคทลอนนะ มันก็ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ว่ามันนอนสบาย แต่เราก็ต้องแบกมาทำให้เสียเนื้อที่ในรถไปอีกเยอะ แต่ว่าตอนนี้เรากางเต็นท์หลังคาเนี่ย พอเรากางปุ๊บมันมีที่นอนให้เราแล้ว เราแค่หยิบหมอนกับผ้าห่มไป เราก็นอนได้แล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชอบแบบชอบมากๆเลย ข้อที่ห้านะครับ รถอยู่ใกล้ตัวเราแน่นอน อันนี้คือข้อดีของเต็นท์หลังคา เพราะว่าเต็นท์อยู่บนรถเรา รถก็ต้องอยู่ใกล้ๆตัวเราถูกไหมครับ เวลาเราขนของเคลื่อนย้ายของออกมาจากข้างหลังรถหรือภายในรถของเราเนี่ย มันก็จะไม่ต้องเปลืองแรง ไม่ต้องใช้รถเข็น ยกออกมาวาง อ่า set up เต็นท์ได้เลยเนาะ มันสะดวกสบายมาก และที่สำคัญพวกของมีค่าของเราอ่ะ ตอนกลางคืนเราก็สามารถเก็บไว้ข้างในรถได้ แล้วก็ล็อกรถให้เรียบร้อย ทำให้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายๆคนคงชอบกางเต็นท์อยู่ใกล้ๆกับรถเหมือนกันใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับก็เป็นข้อเสียอีกห้าข้อที่เราสรุปมาให้ทุกคนได้ดังนี้ครับ ข้อหนึ่งเลยคือ ความสูงของรถเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะ ตอนเราติดตั้งแล้วอ่ะเราต้องทราบว่าความสูงจากพื้นถึงบนหลังคาเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างของฟุกเนี่ยขนาดมันประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดสาม เมตรนะ เวลาเราจะเข้าทางกลับรถหรือว่าเข้าห้างเนี่ยเราต้องดูความสูงที่ประมาณ สองเมตรห้าสิบ ขึ้นไปนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นข้อจำกัด เพราะว่าฟุกเคยจะไปกลับรถนะครับ พวกใต้สะพานอย่างเงี้ย ส่วนมากเนี่ยจะจำกัดความสูงไว้ที่ สองเมตรสาม ซึ่งมันพอดีกับรถของเราเลยเนาะ ก็เลยจะเลี่ยงในการกลับรถ ทำให้ต้องขับเลยไปประมาณ สองสาม ที่กลับรถอย่างเงี้ยได้ เพื่อที่จะกลับรถในจุดที่ มันเกินความสูงของรถเรานะ ตรงเนี้ยก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะ ถ้าใครมีรถสองคันเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วง แต่อย่างฟุกเนี่ยมีรถแค่คันเดียวนะครับ ก็จะติดปัญหาเรื่องนี้หน่อย นะ ทั้งเรื่องการกลับรถและการเข้าห้างนะครับ ก็ดูความสูงดีๆด้วย ข้อที่สองนะครับ บางร้านเนี่ยอาจจะไม่มีพื้นที่ให้เรากางเต็นท์หลังคานะ หรือถ้ามีเนี่ย วิวก็อาจจะไม่สวย เพราะว่าเต็นท์หลังคาเนี่ยจะโดนจำกัดในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ บางร้านเนี่ยอาจจะต้องไปจอดอยู่ที่ ที่จอดรถนะครับ ทำให้เราเนี่ยไม่ได้วิวเหมือนกับเต็นท์พื้นเขาเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง อ๋อ แล้วก็ยังมีบางร้านนะที่จะมีการเก็บเงินเพิ่มสำหรับคนที่ใช้เต็นท์หลังคาด้วยนะครับ อย่างที่เราเคยไปมาเนี่ยก็จะมีแบบว่าเสียค่าที่แบบว่าเราต้องขับรถเหยียบเข้าพื้นหญ้าเขาอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเราไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเราต้องขับรถไปเหยียบเข้าหญ้าเขาเนาะ เขาต้องดูแลรักษาหญ้าเขาด้วยเนาะ ข้อเสียข้อที่สามนะครับ บันได ตอนที่ฝนตกอ่ะบันไดจะเปียกแน่นอน นะครับ มันไม่มีอะไรที่จะมากันบันไดได้เลย ทีนี้เนี่ยเวลาเราปีนขึ้นปีนลงเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าเสียวๆอยู่บ้างเนาะ เพราะว่าตรงบันไดก็จะเป็นทำร่องเอาไว้ให้ก็จริง แต่มันก็รู้สึกว่า อ่ายังมีความแบบว่าไม่ค่อยปลอดภัยอยู่ เพราะฉะนั้นฟุกก็เลยซื้อ แผ่นกันลื่นนะครับ ตัวนี้ เป็นสกอตเทป แกะมาตัดแปะไว้นะครับ มันจะเป็นสักๆคล้ายๆกระดาษทรายนะ เวลาฝนตกเนี่ยทำให้เราปีนขึ้นปีนลงได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ และข้อสุดท้ายนะครับคือเวลาเราเก็บเต็นท์น่ะ ถ้าเราเก็บเต็นท์ไม่แห้งน่ะ เราก็ต้องรอจนกว่าจะแห้งถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเต็นท์เรา มันไม่แห้งแต่เราต้องการกลับบ้านแล้วอ่ะ เราก็สามารถเก็บได้นะ แต่ว่าเราก็ต้อง ไปกางที่บ้านอีกทีนึง ทีนี้ถ้าที่บ้านใครไม่มีเนื้อที่ที่จะกางเต็นท์หลังคาออกมา เพื่อที่จะผึ่งรับแดดก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่นั้นนะเต็นท์หลังคาก็อาจจะเกิดเชื้อราได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่เก็บแบบเปียกแบบยังชื้นอยู่นะ ต้องขับรถไปหาที่เนื้อที่ที่โล่งๆที่สามารถกางเต็นท์หลังคาผึ่งได้นะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างใช้เนื้อที่มากกว่าเต็นท์พื้นที่เปียกแล้วเราเอาไปกลับไปกางผึ่งไว้ที่บ้านค่อนข้างเยอะเลยเนาะ เพราะว่ามันต้องเป็นรถทั้งคันไปจอด อันนี้คือข้อเสียข้อหนึ่งนะครับ แต่มีข้ออีกข้อหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียไหม ก็คือเราต้องพกบันไดเนี่ยติดรถเอาไว้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะให้เรากางเต็นท์ได้ง่ายขึ้นนะ แต่บันไดมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ว่าบันไดที่เราพกมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ข้อเสียครับ กลายเป็นว่าบันไดที่เรามานั่งได้วางของได้หรือว่าเอาไว้ทำนู่นทำนี่ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าไม่นับเป็นข้อเสียแล้วกันเนาะ มีติดรถไว้ก็อุ่นใจกว่า และนี่นะครับก็คือข้อดีข้อเสียจากการใช้ เต็นท์หลังคารถของพวกเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โดยรวมแล้วอ่ะข้อเสียที่บอกมามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับเรามากนะ เรารับได้ และต่อจากนี้นะครับ พวกเราก็ยังจะใช้เต็นท์หลังคากันต่อไปนะ เพราะว่าข้อเสียที่กล่าวมาเรารับได้ ส่วนใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อก็ลองเอาไปพิจารณาช่วยในการตัดสินใจอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน และถ้าแบบว่าเราเบื่อเต็นท์หลังคาเมื่อไหร่อ่ะ มันไม่สามารถ มาถอดออกได้ทันทีนะ หรือว่าถ้าใครจะอยากจะใช้รถจริงๆอ่ะ ที่ร้านที่เราติดตั้งเต็นท์หลังคาเนี่ยนะครับ เขามีบริการรับฝากเต็นท์หลังคาด้วยนะ เดือนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมั้ง เขาจะถอดเก็บดูแลรักษาทำความสะอาดให้เราเป็นอย่างดี ช่วงที่เราจะใช้เมื่อไหร่เราก็เอารถเข้าไปติดตั้งได้เลยนะ แต่ว่าจะเสียค่าบริการเป็นรายเดือนนะครับ ราคาน่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย แหละอย่างที่บอก แต่ว่าลองโทรสอบถามกับทาง Northway ดูอีกทีนะครับ แล้วมีหลายคนถามเข้ามานะครับว่า จะไม่กางเต็นท์พื้นแล้วหรอ ยังกางอยู่นะครับ แต่เราแค่สลับสลับกันเนาะถ้าเราเบื่อเราแค่พกเต็นท์พื้นติดรถไว้เอาไปกางเต็นท์หลังคาเขาปล่อยไว้อยู่อย่างนั้นแหละครับ ดีซะเปล่าด้วย เพราะว่ายังมีเหตุฉุกเฉินอะไรที่เรากางเต็นท์พื้นไม่ได้ เราก็สามารถกางเต็นท์หลังคาได้ทันทีด้วยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยเนาะหรือถ้าอยากได้ข้อมูลชัวร์ๆนะครับ ก็สามารถโทรถามทาง Northway Outdoors ได้โดยตรงนะครับ อย่าฟุกขึ้นเบอร์ และช่องทางการติดต่อไว้ให้ตามนี้เลยครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะหาเต็นท์มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CABIINSTAY ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้ด้วยนะ มีหลายช่องทางเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย